นักเรียนนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายปีที่ 6 นะครับม.6/1 นะครับ ถึงม.6/4 นะครับ การสร้างโปรเจกต์แบบ Windows นะครับ ภาษา C# นะครับ เป็นภาษาโปรแกรมนะครับ เชิงวัตถุนะครับ เรียกว่า Object Oriented Programming Language นะครับ ในการเขียนโปรแกรมจะต้องสร้างโปรแกรมต้นฉบับมาก่อน โดยมีไฟล์ที่นามสกุลนะครับเป็น .cs นะครับ แปลงภาษาโดยใช้ compilers นะครับ ให้เป็นไฟล์ที่นามสกุลนะครับ .exe นะครับ การเขียนโปรแกรมโดยการสร้างโปรเจกต์นะครับแบบ Windows นะครับ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Visual C# นะครับ เราไปทำการ create project นะครับ แล้วก็เลือก Windows Form Application นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อของ Windows Form Application นะครับ ตัวนี้ ต่อจากนั้นนะครับจะปรากฏแท็บนะครับ Form นะครับ .cs Design สำหรับพัฒนาโปรแกรมแบบ Windows Form นะครับ ทำการบันทึกนะครับโปรเจกต์โดยคลิกที่สัญลักษณ์ของรูปนะครับ ไอคอนนะครับ Save All ตรงนี้นะครับ แล้วไปตั้งชื่อนะครับ เมื่อตั้งชื่อแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกในช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เลือกในช่องครับคำว่า location นะครับ ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บโปรเจกต์โดยคลิกที่ browse นะครับ เพื่อจะเก็บโปรเจกต์ไว้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือก create นะครับ directories from source season นะครับ แล้วก็เซฟบันทึกงานไว้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ มันจะมีกรอบนะครับ โต้ตอบนะครับ หน้าต่างนะครับดีไซน์นะครับ เริ่มการสร้างโปรเจกต์นะครับ โปรแกรมนะครับ จะมี Form Designer นะครับ จะมี Form มาให้นะครับ แล้วก็ Toolbar แล้วก็ Toolbox นะครับ ลักษณะของ Form นะครับ Form Designer นะครับ แล้วก็ Toolbox Toolbox คืออะไรครับ แท็บเครื่องมือนะครับ ที่เราจะใช้งานนะครับ นี่คือ Toolbox ตรงนี้นะครับ Toolbox นะครับ เอา Toolbox มาให้นะครับ เราจะขยาย Toolbox ออกมานะครับ แล้วแสดงเครื่องมือได้ตลอดเวลานะครับ นี่คือ Toolbox นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราสามารถปรับโปรแกรมได้นะครับ ตรงนี้สามารถเลื่อนนะครับ ลากเลยนะครับ ปรับโปรแกรมมาตรงนี้ได้นะครับ สามารถเลือกและปรับโปรแกรมได้นะครับ ตรงนี้ ต่อจากนั้นนะครับ เราจะสร้างปุ่มขึ้นมานะครับ เราจะสร้างปุ่มนะครับเรียกว่า buttons นะครับ button แปลว่าปุ่มนะครับ จะสร้างปุ่มได้ 2 วิธีคือคลิกแล้วก็ลากนะครับ มาไว้ในฟอร์มนะครับ ตรงนี้ หรือดับเบิลคลิกก็มานะครับจำได้ 2 วิธีดับเบิลคลิกหรือลากเข้ามาใส่ในฟอร์มนะครับ ต่อจากนั้นได้ button ที่ 1 นะครับ เราจะ แสดงนะครับ โปรแกรมนะครับใน button ที่ 1 นะครับ โดยทำการคลิกนะครับใน button ที่ 1 นะครับ ตรงนี้ จะปรากฏนะครับ form button ขึ้นมานะครับ ใน button ที่ 1 เนี่ย มันจะให้โค้ดของโปรแกรมนะครับ แล้ว cursor จะปรากฏอยู่ที่ Methods นะครับ ที่สัมพันธ์กับเครื่องมือนะครับ นี่คือลักษณะของ cursor นะครับ จะปรากฏอยู่ที่ Methods นะครับ เราจะพิมพ์นะครับ หรือเขียนคำสั่งนะครับ ให้ปิดโปรแกรมโดยเขียนคำสั่งคำว่า Close ลงไปนะครับ ตัว C นะครับ close C L O S E นะครับ close แล้วก็ใส่วงเล็บนะครับ จากนั้นก็ใส่นะครับ semicolon นะครับ นี่คือคำสั่งปิดโปรแกรมนะครับ ถ้าเราจะกลับไปนะครับแบบฟอร์มเดิมนะครับ ก็ให้คลิกคำว่าตัว form นะครับ จุด ch ของ design นะครับจะกลับไปเหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะของ start นะครับ start debug นะครับ start debug link คือ run นะครับ run โปรแกรมนะครับ ตรงนี้จะได้ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ run โปรแกรมจะได้ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ นะครับ เพื่อสั่งปิดโปรแกรมนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ จะปรากฏนะครับโปรแกรมที่เราสร้างขึ้นด้วย button ที่ 1 นะครับ เมื่อกดโปรแกรม button ที่ 1 ขึ้นมานะครับ เราจะทำการสร้างนะครับ ตัว button ที่ 2 นะครับ โดยใช้นะครับ เราจะไปสร้าง button ที่ 2 นะครับ คลิกแล้วก็ลากมานะครับ button ที่ 2 นะครับ ต่อจากนั้นเมื่อได้ button ที่ 1 และ button ที่ 2 แล้วนะครับ เราจะมาทำนะครับ จะสร้างส่วนนะครับของ property นะครับ property นะครับคือการเปลี่ยน property ขององค์ประกอบต่างๆ ในแท็บ Design นะครับของโปรแกรมนะครับ เลือกวัตถุนะครับไปเลือก property ก่อนนะครับ property คือตรงนี้นะครับ ถ้ามาคลิกที่ button ที่ 1 นะครับจะแสดง close ออกมานะครับ แล้วกลับไปที่เดิมก็ไปที่ form นะครับ design เราจะไปคลิกที่ property นะครับ property เนี่ยสามารถนะครับ เลือก property ที่ต้องการแก้ไขแล้วเลือกเปลี่ยนนะครับ ตามที่เราต้องการ เช่น text นะครับ property นะครับ แล้วให้มีค่าคำว่าโอเคขึ้นมานะครับ button ที่ 1 นะครับ property นะครับที่ button ที่ 1 นะครับ ให้มีคำว่าโอเคนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ button 1 นะครับ ตรงนี้ จะเป็นคำว่าโอเคนะครับ button 1จะเปลี่ยนเป็นคำสั่งคำว่าโอเคนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้คำสั่งของ button ที่ 1 แล้วนะครับ เราจะมาทำ button ที่ 2 นะครับ button ที่ 2 นะครับ โดยการพิมพ์คำว่า show นะครับ message นะครับ show message นะครับ โดยไปพิมพ์นะคลิกที่ button ที่ 2 นะครับ แล้วก็มาที่ properties นะครับ เราจะพิมพ์คำว่า show นะครับ message นะครับ Show message นะครับตัวนี้นะครับที่ button 2 มาคลิก button ที่ 2 ครับ จะขึ้นคำว่า show นะครับ show message ขึ้นมานะครับ เมื่อโชว์ลักษณะนี้แล้วนะครับ เราได้ทั้งปุ่มนะครับ button 1คือปุ่มโอเคนะครับ ปุ่ม button 2คือ show นะครับ message นะครับนี้ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ เราจะทำการนะครับ ไปคลิกที่ตัว button นะครับ ที่2นะครับ ที่เราคำว่า show นะครับ message นะครับ ตรงนี้คลิกนะครับ มันจะให้ลักษณะของ โค้ดนะครับคำสั่งโปรแกรมมานะครับ แล้ว cursor นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ ให้เรานะครับที่ methods นะครับ ที่ปุ่มที่เราคลิกนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราจะพิมพ์คำว่า message box นะครับ จุดนะครับ message box ลงไปนะครับ M นะครับ E S S A G E นะครับ box ตัว B พิมพ์ใหญ่นะครับ B O X นะครับ ใส่จุดลงไปนะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า show นะครับ H O W นะครับ วงเล็บนะครับ ใส่ฟันหนูลงไปนะครับ แล้วก็ hello นะครับ my นะครับ first นะครับ F I R S T นะครับ Windows นะครับ โปรแกรมนะครับ ก็ใส่ฟันหนูนะครับ แล้วก็ใส่ วงเล็บนะครับ ตอนนั้นก็ใส่นะครับ semicolon นะครับ ใส่ semicolon ลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเขียนคำสั่งนะครับที่ปุ่ม show message ลงแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราจะทำการ คลิกที่ปุ่ม show message นะครับ เพื่อปรากฏของ message นะครับ message box ที่แสดงข้อความว่า hello my first window program นะครับ ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็กลับไปที่อะไรครับ form นะครับ ตัว form นะครับ form นะครับ แล้วก็คลิกนะครับนี้ แล้วก็ไปที่ start นะครับ start นะครับ start debug is นะครับ ตัวนี้ คลิกนะครับ มันจะโชว์มานะครับ จะโชว์คำว่า hello my first window program มาให้นะครับ นี่คือลักษณะนะครับ อาจจะโชว์ลักษณะนี้มาให้นะครับ จะปรากฏลักษณะนี้มาให้เรานะครับ จะปรากฏลักษณะนี้มานะครับ โปรแกรมจะปรากฏลักษณะนี้มาให้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ นี่คือการทำงานนะครับของ ลักษณะ นะครับ ของลักษณะของ Windows นะครับเนี่ยจะปรากฏมานะครับ ตรงนี้ จะปรากฏมาให้เรานะครับนี่คือการทำงานนะครับ เห็นไหมครับการสร้างนะครับโปรเจกต์นะครับ แบบ Windows นะครับ Windows Form นะครับ Application นะครับเมื่อมันโชว์มาลักษณะของโชว์ Message นะครับตรงนี้ครับมันจะโชว์คำว่าที่เราพิมพ์ลงมานะครับว่า Hello my first Windows Program นะครับ ตรงนี้มาให้นะครับสมบูรณ์แบบนะครับตรงนี้ในการ ทำงานนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับ ในการเขียนโปรแกรมของลักษณะของโปรเจกต์นะครับลักษณะของโปรเจกต์แบบ Windows นะครับ ลักษณะของโปรเจกต์แบบ Windows นะครับในการทำงานนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นะครับในใบความรู้นะครับของการสร้างโปรเจกต์นะครับแบบ Windows ในภาษา C Sharp เป็นภาษาโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับจะออกมาอย่างนี้ สมบูรณ์แบบนะครับคลิกปุ๊บจะมีคำว่า Hello my first Windows Program นะครับ นี่คือความถูกต้องและชัดเจนนะครับ นะครับ คลิกมานะครับตรงนี้ ย่อมานะครับคลิกปุ๊บโชว์ปั๊บนะครับ นี่คือความถูกต้องในการใช้งานของโปรแกรมนะครับ